สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับวิชาสังคมนะคะ ชั้นป.6 อีกแล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ คลิปวิดีโอที่แล้วที่เราสอนเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าประวัติของพระพุทธองค์ไปนะคะ ตั้งแต่เกิดยันปรินิพพานเลย ได้ไปดูสถานที่ต่างๆที่สำคัญแล้ว เมื่อท่านนะคะตายไปหรือปรินิพพานไปแล้วเนี่ยท่านก็ยังทิ้งหลักธรรมคำสอนนะคะ ที่เราชาวพุทธเนี่ยนำมาใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าหลักธรรมที่สำคัญน่ะที่เราควรรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะพามารู้จักกับพระรัตนตรัยก่อนคำนี้ครูเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะจำได้ หรือหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ ทบทวนก่อนค่ะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไหมลูก จริงๆแล้วพระรัตนตรัยหมายถึงแก้วอันประเสริฐ3ประการนั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บางคนยังงงอยู่เลยว่า พระสงฆ์เป็นคน และพระธรรมเป็นคนไหม หรือพระพุทธเป็นคนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้า ปัจจุบันพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ก็ไม่มีท่านแล้ว แต่มีตัวแทนของท่านเรียกว่าพระพุทธ นักเรียนเคยเห็นแน่นอน บนหิ้งพระที่บ้านของนักเรียนนั่นแหละ คือพระพุทธ หรือเวลาไปวัดไปโบสถ์นะคะ นักเรียนก็จะเห็นพระพุทธที่เป็นรูปปั้น เป็นพระในโบสถ์เราเรียกว่าพระพุทธ 2 แก้วอันประเสริฐ ประการที่2นะคะ คือพระธรรม พระธรรมนี่ก็ไม่ใช่คนนักเรียน แต่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่างในรูปเนี่ยอะไรเนี่ยลูกครูขาเป็นพาน แล้วมีอะไรอยู่ข้างบนจีวรหรือเปล่า ไม่ใช่นะลูก อันนี้เป็นจำลองให้ดูว่าจำลองให้ดู อันนี้นะคะหมายถึงใบลานในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกระดาษ คนก็จะจารึกหรือว่าเขียนลงใบลานเอาไว้นะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าพระธรรมก็คือการเขียนหลักธรรมคำสอนลงในหนังสือลงในใบลานนะคะ พระธรรมไม่ใช่คน พระธรรมไม่ได้มีชีวิตนะคะ แต่พระธรรมคือคำสอนค่ะ ต่อไปพระสงฆ์ สิ่งนี้แหละก็คือคนนะคะที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เข้าบวชนะคะ เราเรียกท่านว่าพระสงฆ์นะคะ องค์นี้สำคัญยังไงคะครู สำคัญสิคะนักเรียน หากเราไม่มีพระสงฆ์เนี่ยคอยมา สอนหลักธรรมเราเนี่ย เราอยู่ๆเราอยากจะไปอ่านหลักธรรมเองไหม โอ้ก็ยาก แต่ถ้าเราไปวัดเนี่ยพระท่านก็จะสอนแล้วใช่ไหมคะ ให้ทำดี นักเรียนอาจจะเคยเห็นเวลาท่านขึ้นเทศน์จะนั่งอยู่บนเหมือนเก้าอี้ไม้ แล้วก็ท่านก็จะเปิดสมุดใบลานสอนนะคะ ในวันสำคัญต่างๆเนี่ย บางวัดนะคะก็จะมีการเทศน์ของพระสงฆ์นั่นก็คือการสอนนั่นเอง ท่านนี้ก็คือ คนที่เผยแพร่ศาสนา เผยแพร่หลักธรรมคำสอนให้กับเรานะคะทำให้ศาสนาเนี่ยแม้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะปรินิพพานหรือว่าตายไปแล้วเนี่ยศาสนาเราก็ไม่ตายนะคะ เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยท่านเป็นผู้สืบทอดศาสนามาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าหลักธรรมที่เราชาวพุทธเนี่ยควรเรียนรู้เนี่ย สักวันนี้จะสอนสัก2หลักธรรมพอให้นักเรียนได้จำนะคะ เป็นหลักธรรมสั้นๆนะคะ สามารถปรับใช้ในชีวิตของเราได้ ไปดูกันค่ะ หลักธรรมแรกนะคะที่ครูจะสอนเรียกว่าไตรสิกขานะคะ ไตรแปลว่า3คล้ายๆพระรัตนตรัยเลยแค่เขียนคนละแบบนะคะ3ประการ ไตรสิกขาคือข้อปฏิบัติที่ต้องศึกษา3ประการ ชาวพุทธอย่างเราควรต้องศึกษานะคะ ข้อที่1นะคะก็คือศีล โอ้คำนี้คุ้นๆหูอีกแล้ว ศีล หากนักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยเราต้องท่องศีลอะไรนะ ศีล5นั่นเองนะคะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดปด ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คืออันเดียวกัน ศีลคือการรักษากาย คือร่างกาย และวาจาคือคำพูด ให้เป็นปกติสุขไม่บกพร่อง พยายามรักษาศีล พยายามไม่พูดโกหกนะ พยายามไม่พูดปด พยายามร่างกายเราเนี่ย มือเราเนี่ย พยายามรักษาสิ อย่าไปฆ่าสัตว์ได้ไหม อย่าไปตียุง อย่าเอาเท้าไปเตะหมาได้ไหม หรือ ห้ามใจไม่ให้กินเหล้าได้หรือเปล่า อันเนี้ยนะคะ หากเราชาวพุทธเราทำได้เนี่ย ปัญหาต่างๆแทบจะไม่เกิดเลย ไม่พูดปด พูดแต่สิ่งดีๆ ใครจะมาว่าเราได้ใช่ไหมคะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ตัดชีวิต เวรกรรม เราเชื่อเรื่องกรรมอยู่แล้ว ก็จะไม่มีใช่ไหมลูก หรือดื่มสุราก็เป็นเหตุให้เกิดความหายนะทั้งปวงเหมือนกันนะ ดื่มสุรา อร่อยจังเลย เสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้านเป็นไงได้ ตุ่ม เกิดอุบัติเหตุได้ หรือดื่มสุรากลับบ้านไป ไปทำไม ทะเลาะกับใครได้ กับลูกกับเมีย กับพ่อกับแม่ได้อีกใช่ไหมคะ สุราก็ถือว่าเป็นอบายมุขที่ทำลายล้างเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งอันตราย ข้อที่1ของไตรสิกขาก็คือศีลให้รักษาไว้ให้ดีนะคะ ข้อต่อไป สมาธิ เมื่อเรารักษากายวาจาได้แล้ว นั่นก็คือการรักษาศีล ให้เรามีสมาธิ นั่นก็คือความตั้งมั่นในการสำรวมกาย คือสำรวมร่างกาย วาจาและใจ อย่างเช่น การสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน การนั่งสมาธิ นักเรียนลองจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆสิ นั่นแหละเราเรียกว่าสมาธิ อาจจะไม่ต้องเป็นการสวดมนต์ไหว้พระก็ได้ อาจจะเป็นการตั้งใจอ่านหนังสือ หรือตั้งใจทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จ นั่นแหละเรียกว่าการมีสมาธินะคะ ข้อต่อไป ปัญญาก็ยังอยู่ในไตรสิกขาข้อ3ถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้ว มีศีล มีสมาธิ และเราก็ต้องมีปัญญาด้วยนะคะ ปัญญาคือความฉลาดรอบรู้ มีความแจ่มใส เกิดจากการฝึกหัดและฝึกปฏิบัตินั่นเอง อยู่ๆลืมตาขึ้นมาบนโลก เราจะฉลาดเลยได้ไหม เราจะพูดเลยได้ไหม อ่านหนังสือออกเลยไหมลูก ไม่ได้ เราก็จะต้องฝึกหัดเรียนมาตั้งแต่อนุบาลป.1 เอาเริ่มกินข้าวได้ เอาเริ่มเข้าห้องน้ำเองได้ เริ่มอ่านหนังสือได้ เริ่มพูดได้ โตขึ้นมาหน่อยเราก็เริ่มเก่งไปเรื่อยๆ ถ้าเราฝึกฝนแล้วก็ฝึกหัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือไตรสิกขาข้อที่3คือปัญญา ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไตรสิกขาประกอบไปด้วย ศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญานั่นเองนะคะ 3ข้อนี้หากเราปฏิบัติได้ เราจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จิตใจก็ดี เป็นคนดีอีกต่างหาก แล้วก็เป็นคนเก่งอีกต่างหาก ใช่ไหมคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ อาจจะไม่ต้องโอ้โหเก่งไปทั้ง3ข้อก็ได้ อาจจะเป็นคนดี รักษาศีลดี อาจจะมีสมาธิ แต่เรายังไม่ค่อยเก่ง ยังไม่ค่อยฉลาด ยังไม่ค่อยมีปัญญา เราก็ฝึก ค่อยๆฝึกไป เราไม่ได้เก่งภายใน1วันหรือ2วัน เราฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนเก่งเองนะคะ ต่อไป หลักธรรมข้อที่2ที่นักเรียนควรรู้นะคะ เมื่อกี้คือหลักธรรมแรกคือไตรสิกขาประกอบไปด้วย3ข้อนะคะ หลักธรรมต่อไปที่นักเรียนควรรู้นะคะ เป็นหลักธรรมสุดท้ายที่ครูจะสอนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือโอวาท3เราเคยเรียนไปแล้วในชั้นป.5 เป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอวาท3เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้นะคะ สั่งสอนเหล่าศิษย์นะคะ ที่ท่านนะคะรักนะคะ เพื่อเป็นการอบรมนะคะ ให้ศิษย์เนี่ยดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี เราจึงเรียกว่าโอวาท3หรือหัวใจของพระพุทธศาสนา เราควรรู้นะคะ เราชาวพุทธ โอวาท3ก็มีกี่ข้อเหมือนกันลูก คำว่า3ก็มี3ข้อเหมือนกัน 1. การไม่ทำชั่วทั้งปวง ทำได้ไหม คล้ายๆนี่อะไรเลย เกี่ยวข้องกันเลยลูก คือศีล5ไม่ทำชั่ว ห้ามฆ่าสัตว์ ใช่ไหม ศีล5ทบทวนสั้นๆ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ลักขโมย คือการไม่ทำ ไม่อะไรอีก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย ไม่คบชู้ หรือไม่พูดเท็จ และข้อสุดท้ายที่ครูพูดไปแล้วก็คือสิ่งไม่ดีทำให้สู่หายนะทั้งปวงก็คือ ดื่มสุราและของมึนเมาเนี่ยควรไม่ คือไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะคะ ต่อไป โอวาท3ข้อที่2ล่ะครูขาคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอวาท3ข้อที่2นะคะ ข้อที่1คือไม่ทำความชั่ว ข้อที่2บอกว่าให้ทำแต่ความดี หมายถึงการทำความดีทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ จะตรงกับหลักเบญจธรรมก็คือเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่น พูดแต่ความดี พูดแต่สิ่งดีๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือการทำความดีทั้งปวง ต่อไปข้อสุดท้าย โอวาท3ข้อสุดท้ายนะคะ โอวาท3ข้อสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ผ่องใสบริสุทธิ์นั่นเอง ไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำใจให้บริสุทธิ์ นี่คือโอวาท3แล้ว ไม่ทำชั่ว ฉันไม่ฆ่าสัตว์ ฉันไม่ตัดชีวิต ทำแต่ความดี ทำแต่ความดีก็คือ ฉันบริจาคสิ่งของ ฉันให้เพื่อนยืม ฉันช่วยเหลือน้องๆ และข้อสุดท้าย การทำจิตใจให้ผ่องใสจะครบหลักนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่คิดดีทำดีด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันแบ่งปันฉันไม่ฆ่าสัตว์ แต่ฉันจิตใจโหดร้ายมากเลย ฉันอยากจะ ตบเพื่อน ฉันอยากจะแกล้งเพื่อน อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ หลักธรรมที่ครูสอนมาทั้งสองหลักธรรมในวันนี้นะคะ หากนักเรียนปฏิบัติได้สักข้อใดข้อหนึ่งของในหลักธรรมนั้นๆ นักเรียนก็ถือว่าเป็นการพัฒนาจิตใจแล้วนะคะ ฝากให้นักเรียนนะคะ รักษา ธรรม นำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คิดดีทำดีพูดดี ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆ อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าได้สอนเราไว้นะคะ ชีวิตของเราก็จะมีความสุขค่ะ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว ทำใบงานได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ ก็ไปดูซะนะคะนักเรียน เพราะว่านักเรียนนะคะจะได้มีคะแนน เมื่อถึงเวลา สอบเก็บคะแนนแล้วเนี่ยนักเรียนจะได้ทำได้นะคะ ใบงานที่ครูให้ทุกใบนะคะ ก็มีคะแนนให้ การเช็คชื่อในการดูคลิปครูก็มีคะแนนให้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกตนเอง ฝึกฝนตนเองนะคะ ทำให้ได้ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญาให้ได้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นคนเก่ง คนดี แล้วก็คนฉลาดค่ะ วันนี้นะคะ วิชาสังคมของชั้นป.6 ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ